ครับเวลาขณะนี้ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม หนึ่งค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเสง วันพุธ สีเขียว ตอนนี้ก็ อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็จะมา รายงานการเจ็บป่วยนะครับของ ป้าคำใสชาแนลนะครับ ซึ่งได้เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ ลงเองนะครับ ที่ถนน สองสามสามเก้า จาก เต่างอย ไปสามแยกกวนบุญ หรือสามแยก เต่างอย นะครับเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้นำส่ง โรงพยาบาล เต่างอย และสามทุ่ม ทางโรงพยาบาลเต่างอยก็ส่งโรงพยาบาลศูนย์ สกลนครนะครับในวันเดียวกัน แล้วก็หลังจากรักษาตัว อยู่ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนวันที่ สามสิบ พฤษภาคม นะครับ ก็หลังเที่ยงนะครับหมอก็ให้ออกมา พักฟื้นนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ หลังจากพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ได้ ประมาณห้าวันนะครับวันที่หก ก็ไปตัดไหม ที่โรงพยาบาลเต่างอยนะครับ ก็แผลก็จะมีเป็นที่คาง นะครับเย็บสามเข็มนะครับ แล้วก็ใบหู ฉีกนะครับเย็บสองเข็ม แล้วก็หน้าอกนะครับเจ็บแล้วก็ไหล่ แล้วก็ ตรง เอวหรือซี่โครงนะครับ นะครับซี่โครงหัก สำหรับสมองนี่ก็หมอได้เอ็กซเรย์ เข้าไปครั้งแรกนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์ สกลนคร บอกว่า เลือดออกในสมองนะครับ พอนอนถึงวันที่สามสิบ มิถุนายน วันที่สามสิบ พฤษภาคมนะครับก็ ไปเอ็กซเรย์อีกครั้งนะครับหมอบอกว่า เลือด ไม่ไหลแล้วหยุดแล้ว นะครับก็ เลยให้กลับ บ้านพักฟื้นนะครับ หลังจาก ไปตัดไหมแล้วก็ หมอได้ไปเอ็กซเรย์อีกเพราะว่าป้าคำใสชาแนลนะครับปวด ที่เอว ด้านขวา นะครับ ปวดนะครับปวด กินยาแก้ปวดก็ไม่หายนะครับหมอก็เลยเอาไปเอ็กซเรย์ ดูว่า เป็นทำไมถึงปวดไม่หาย ก็ ผลออกมาแล้วก็คือ ซี่โครงหักนะครับ ซี่โครงหักแล้วก็นอนรักษา อยู่ตั้งแต่วันที่หก ถึงวันที่ เก้านะครับ ถึงวันที่เก้าพอ วันที่เก้าช่วง ใกล้จะเที่ยงนะครับหมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล นะครับมานอน กินยาอยู่บ้านนะครับแล้วก็หมอนัดไปอีกนะครับในวันพรุ่งนี้ คือ วันที่สิบสอง นะครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าไปหาเที่ยงนะครับที่โรงพยาบาลเต่างอย แล้วก็หลังจากไปโรงพยาบาลเต่างอยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเดินทางไปที่ โรงพยาบาลศูนย์ สกลนครนะครับเพราะว่าหมอนัดหมอนัด นะครับดูอาการ ว่าดีขึ้นหรือไม่ดี นะครับที่ โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นะครับใน วันที่สิบสอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วง บ่ายโมง นะครับ หลังจากนั้น ถ้าไม่มีอะไร ต่อนะครับไม่ได้นอนรักษาต่อหรือว่า ให้มาไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ทานยา นะครับก็คงจะได้กลับในวันเดียวกันนะครับในวันที่ สิบสอง หลังจากกลับมา วันที่สิบสองแล้วนะครับ วันที่สิบหกนะครับ ทางโรงพยาบาล เต่างอย นะครับก็นัดดูอาการอีก ครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก ให้ออกมา หลังจาก พอ ใกล้จะหายนะครับก็ ให้ออกมาทานยานะครับ ที่บ้านก็นัดไปอีกในวันที่ สิบหกนะครับ สิบหกมิถุนายนสองพัน ห้าร้อย หกสิบแปด ตอนเช้านะครับก็จะไปดูอาการอีกว่า หลังจากทานยา เอายาไปทานที่บ้าน ผลการรักษา คืบหน้าไปถึงไหนนะครับทานยา เพราะว่าซี่โครงหักนี้ จะผ่าตัดไม่ได้นะครับหมอบอกว่า จะต้องใช้เวลา ในการดูแลรักษา ทานยา นะครับไปเรื่อยๆเวลาปวดก็ต้อง ทานยาแก้ปวดนะครับ ก็จะมียาแก้ปวดอยู่ สองอย่างนะครับมียาแก้ปวดชนิด เบานะครับ แล้วก็ยาแก้ปวด ที่ปวด ไม่หายเลยนะครับก็ทานได้นะครับ สองอย่าง ก็ พรุ่งนี้ ก็จะเดินทาง ไปที่โรงพยาบาลเต่างอยช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายก็ไปที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นะครับสำหรับ อาการ เจ็บปวดในร่างกายนะครับก็จะมี เจ็บที่กระดูก ซี่โครงนะครับ แล้วก็ที่หน้าอกนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ ก็ค่อยจะชั่วหน่อยนะครับตอนนี้นะครับก็รู้ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ลุกเองได้นะครับเช้านี้เองได้ นะครับแล้วก็ ไปทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ใส่เสื้อผ้าได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องนะไม่ได้พยุง ไม่ได้พยุงให้ลุกนะครับตอนนี้ลุกเองได้แล้วนะครับ ก็ นับว่าอาการ ดีขึ้นนะครับไปเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับการเจ็บป่วยของป้าคำใส นะครับอยู่นะครับก็ได้สอบถามมานะครับทางโทรศัพท์บ้าง นะครับก็คอมเมนต์มาทางช่อง Muad Fuen der บ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับในประเทศไทย นะครับต่างประเทศต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจ ให้ช่อง ให้ป้าคำใส นะครับตลอดมาตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุ ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบัน อาการตัวนี้ก็ นั่ง ทานข้าวนะครับซึ่ง ช่อง Muad Fuen der นะครับก็ได้แกงปลากดนะครับ ใส่ ผักมะบวบนะครับตัวนี้ก็ กินก็คงจะอิ่มแล้วเดี๋ยว ฟังเสียงป้าคำใสนิดหน่อยนะครับ
ก็ <coughs> ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย <coughs> อยู่ไกลอยู่ใกล้ ที่ยังไม่ลืมป้าคำใสก็ขอขอบพระคุณมากๆ ทุกช่อง ที่ ยังไม่ลืมป้าคำใส โดยเฉพาะช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว แล้วก็หลายๆช่อง ที่มาเยี่ยมป้าคำใส ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ที่ยังไม่ทิ้งป้าคำใส เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ใกล้ อยู่ใต้อยู่เหนือ แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกคน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ที่ป้าคำใสได้ มีกำลังใจที่ต่อสู้กับ ความเจ็บปวดทุกวัน ก็มีแรงบันดลบันดาล มีกำลังใจ ช่อง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ป้าคำใสก็ขอขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ป้าคำใสเกิดมายังไม่เคยเจ็บปวด ถึงขนาดนี้เลยนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับก็ฟังนะครับอาการนะครับจากปากของป้าคำใสนะครับอาการ เดี๋ยวนี้ เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
เดี๋ยวนี้นะคะ คือวันนี้กินแกงอันนี้ รู้สึกรู้สึกว่ามีรสชาติ ว่าอร่อย นะคะ แต่ก่อนนี่กินมันก็ไม่รู้จักว่ารสเป็นยังไง มีแต่ขมอย่างเดียว เวลา เรานอน ก็เจ็บหน้าอก เจ็บซี่โครง เวลาเราจะพลิกจะอะไรมันก็เจ็บปวด มันก็ทรมาน แต่ป้าคำใสก็อดทนเพราะว่าอยากหาย ป้าคำใส เลี่ยงไม่กินยาแก้ปวด ทนเอา แล้วก็พยายามออกกำลังกาย ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจป้าคำใสนะคะ เกิดมาชาตินี้ป้าคำใส ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าปวดเหมือนป้าคำใส ด้วยเถิดนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็น นะครับความรู้สึกนะครับจาก ป้าคำใสชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง Muad Fuen der ด้วยนะครับขอบคุณครับ